สวัสดีค่ะบางพา Channel ค่ะ ก่อนไปชมคลิปอย่าลืม กด subscribe และกดติดตามช่องบางพา Channel และรายการดีๆ ของทางช่องบางพา Channel ด้วยนะคะ
เออ ยุ่งเว้ย อ่ะ
สวัสดีค่ะบางพา Channel หรือเหมยชิงนะคะ หนูชื่อเหมยชิงค่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าหนูชื่อเหมยชิง บางพา Channel เป็นแค่ชื่อช่องนะคะ วันนี้ เหมยชิงจะมากิน ไก่กอและค่ะ ไก่กอและก็จะมีไก่มีข้าวเหนียวค่ะ ลองชิมรสชาติดูค่ะว่ามันเป็นยังไง
เป็นไงคะ รสชาติ
เผ็ดๆ แล้วก็
ต่างๆ
มีเผ็ดๆ แล้วก็
รสหวานรสเค็มเฮ
รสหวานรส้เค็ม
ยจะไปเผ็ดทำไม มันไผ่ตรงไหนแล้วมันไม่มีพริก
เผ็ดพริกไทย มันพริกไทย
ไอ้นี่ยุ่งเว้ยมอม ไก่ดึงทั้งอัน แบบไม่ต้องผู้ดีอ่ะ แบบไม่ต้องผู้ดี ผู้ดีไม่อร่อยอยู่ จะฆ่าแมวสักตัวเดียวแมวยุ่งฮะ จะฆ่าแมวดีไหมเนี่ยแมวเนี่ยมานี่สิ ฮะแมว ว้าว ว้าว เอามานี่ เอามานี่เลย รู้ทุกอย่างแหละจะกินนู่นจะกินนี่พอเขาให้ไม่กินหรอก
เกลือ
เดี๋ยวตัดหูโยนได้ไม่ให้เห็บมันกัด ดีไหมมอม เอาโยนทำไมหูมึงเนี่ย ไม่ให้มีเห็บเกาะหูเนี่ย ชอบไปนอนในป่าในรก มันแช่ตู้เย็นไงพอเอาแช่ตู้เย็นมันก็เลยนั่นเพราะว่าเมื่อวานจะถ่ายไม่ได้ไอ้พวกนี้เลื่อยไม้วุ้มว้าววุ้มว้าว เขาก็เลยเข้าตู้เย็นแล้วก็อุ่นข้าวเหนียวไว้ ไม่ต้อง ยุ่ง ต้องยุ่งเดี๋ยวเราค่อยกินปลากันนะ เรามีปลาย่างปลาต้มปลานึ่ง ปลานั่นกินไหมปลาฉลาม มอม ไม่ยุ่งเขาเถอะเขากินก่อนเดี๋ยวเราเขากิน ถ้าเอาทาปากน่าจะเป็นแบบยักษ์กินเลือดเลยเนาะ สีแดง เนี่ย
อย่ายุ่ง
หูนะ ก็โดนหวานหวานตัวเองหวานหวานไม่ใช่ตัวเองจะกิน เห็นเวลานั้นพ่อแกะทุเรียนจะกินทุเรียน พอดมดมพอเหม็นชุบสะบัดหนี มังคุดมังคุดมังคุด มังคุดไม่ได้ซื้อมังคุดบ้านย่า ทุเรียนก็หมดแล้วพร้อมด้วยตังก็หมดหาง จะโชว์หางออกสื่อเดี๋ยวถ้า
มอมอยากออกสื่อใช่ไหม
ไปนั่งข้างเขาสิออกสื่อนะ
ไม่เอา
เนี่ยโอเค ให้พอดีกี่นาทีวะ6 นาที นั่งแช่ๆนิดเอาอันนี้ไหม ไปล้างมือก่อนแล้วก็กินมังคุดไหม เอาปิด อร่อยไหม
อยากที่จะรถ
เห็นไหม
คุณเอาตังค์เลย
เดี๋ยว เราก็ไม่ใช่กิน
แล้วไม่กิน
เอามาให้เรา
ฮะ
เอามาให้แล้ว ไม่มันไม่กินแต่ไหนแต่ไร
อืม ก็ไม่รู้
รู้
อืม หมดไปแล้วค่ะ2 ลูก น่ารักอะ
เปลือกมันนี่ซะเขา เวลานั่นเขาฝนนะ ฝนกับน้ำปูนนะ น้ำปูนเปลือกแห้งๆนะเขากิน เวลาถ่ายท้องนะเวลาท้องเสีย ใช้เปลือกมังคุดนะฝน ก็ได้เหมือนกัน ข้อดีของเปลือกมังคุดก็คือ กินไม่ได้ฝาด ผัดผักบุ้งแกงเนื้อกินน้ำพริก
น่ากิน
บูดู กินได้หมดเลยไม่จำเป็นต้อง อาหารหรูคือเราทำคลิป
ในคลิปให้พอ
วันไหนกินไม่มีอะไรกินเราก็กินข้าวกับเกลือแล้วก็ตำเกลือกินเข้าสร้างคอนเทนต์ แล้วก็กินแล้วก็ร้องไห้น้ำตาคลอ
วันนี้เหมยชิงขอลาก่อน ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวยนะเรา